มาจ้าเพื่อนๆแกงส้มเราสวยงามมากมากินแกงส้มหน่อไม้ดอง แกงส้มหน่อไม้ดองด้วยกันจ้าดูดูดูชิ้นปลาดูชิ้นปลาดูชิ้นปลา ดูชิ้นปลาจ้าดูดู มาเร็วมาเร็วหน่อแกงส้มหน่อไม้ดองเสร็จแล้วนะจ๊ะ อากาศ ชมอากาศข้างนอกสบายสบาย สวยงาม นกก็ร้อง
กรออกมาอย่างต่อเนื่องเราก็ทราบว่าพยากรณ์อากาศในปีนี้ค่อนข้างแม่นยำนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตรวจสอบแล้วจุดไหนมีความสุ่มเสี่ยงจะเกิดน้ำฝนน้ำท่วมฉับพลันก็อยากจะให้
มาจ้าเพื่อนๆนี่ แกงส้มเราเสร็จแล้วแกงส้ม หน่อไม้ดองหืม อุ้ยร้อนๆอยู่เลยเพิ่งเสร็จนะข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นรวมกันเลยวันนี้
นักท่องเที่ยวชาวไทยระวังตัวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางการญี่ปุ่น
ตอนนี้ สี่โมงเย็นเป๊ะทุกคนที่ฟินแลนด์
ก็ยังคงประกาศเตือนภัยเรื่องของฝนที่อาจจะตกหนักลงมาเพิ่มเติมโดยเฉพาะหลายจุดที่อยู่ใกล้กันกับแม่น้ำมากุโระที่
อืม อืม อร่อยกินข้าวกล้อง
ผ่านใจกลางกรุงโตเกียวนะครับว่าอาจจะเกิดน้ำทะลักไหลเอ่อขึ้นมาแล้วก็อีกหลายจุดเนี่ยที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันจนทำให้ไม่สามารถสัญจรไปมาบนท้องถนนได้
ข้าวกล้องนี่ขึ้น หม้อดีมากเลย อืมมามามากินน้ำกันเด้อ โอ้ยแม่หล่นลูกตกน้ำปอมแปม
ก็แค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยวัดปริมาณน้ำฝนตกสะสมได้มากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรซึ่งถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์สำหรับฝนที่ตกลงมาในช่วงสั้นๆ
อืม โอ้มันมันด้วยปลานี่ มันคล้ายๆปลาอะไรนะปลาบ้านเราเขาเรียกว่าปลาอะไรนะปลาไอ้
ที่
ปลาสวายเออคล้ายๆปลาสวายเนาะ ซื้อที่ร้านแขกมันใช่ปลาสวายหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่นะเขาบอกว่ามันเป็นปลาอีก อย่างหนึ่ง ที่มาจากบัดพวกไอ้แอฟริกาหรือมาจากไหนนี่แหละ มาจ้ามากินข้าวกันเด้อมากินข้าวกันเด้อจ้า หืม ร้อน อืมอร่อยมาก แซ่บแซ่บ อร่อยมากเลย ยังไม่อาบน้ำนะมามาถึงร้อนมากยังไม่อาบน้ำเพราะว่า ยังไม่ค่ำเลยเนาะ เดี๋ยวกินข้าวสักพักนึงกินข้าวอิ่มแล้วก็จะไปตัดหญ้าสักหน่อยหนึ่งตัดหญ้าให้ดอกไม้ตรงข้างบ้านหน่อยนึง เราถึงจะอาบน้ำนะทุกคนอาบน้ำทีเดียวเลยเนาะ อืม อืม แกงส้มแซ่บมากมาเด้อมาเด้อ แกงส้มหน่อไม้ดอง ใส่ปลา จัดจ้านมากแซ่บมาก เผ็ดนิดหน่อย อืม อร่อย อร่อยมาก กินเองชมเอง <laughs> ทำเองชมเอง กินเอง อืม วิดีโอธรรมดาเราอัดไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร เลยต้องใช้ TikTok เออใช้ตัวต๊อกต๊อกนี่เหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต๊อกต๊อกเหรอ มาอัดแทน เราก็เลยได้ได้หน้าสวยเลย <laughs> แอปช่วย อืม แกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลาอร่อยแซ่บอีหลี ทุกคน จัดจ้าน อืม หอมใบใบแมงลักด้วย ใบแมงลักหอมหอม ซื้อมานะคะ ซื้อมาจากเฮลซิงกิแล้วก็มาปลูกไว้ อืม แซ่บ อืม ก้าง โอ้เผ็ด แกงใต้เนาะแกงหน่อไม้ดองใต้ ใส่ปลา ถ้าเกิดไม่เผ็ด ไม่เข้มข้นไม่อร่อยนะเพื่อนๆ กินแล้วน้ำมูกไหลเลย เผ็ด รสชาติต้องจัดจ้านถึงจะอร่อย หน่อไม้แก่ โอ้ อร่อย ทั้งร้อนทั้งอร่อยทั้งทั้งเผ็ดด้วยเพื่อน เนื้อปลา ร้อน ร้อนบวกเผ็ด แต่แซ่บ ใครได้กินแล้วจะติดใจ จริงๆไม่โกหก อร่อยจริงๆ รู้สึกเราทำกินตั้งแต่ตอนที่หลานชายมาแล้วมั้งเนี่ยเพิ่งเนี่ยครั้งที่เนี่ยอันเนี้ยครั้งรอบสองที่กิน ตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอน เอ่อ อะไรนะเดือน เดือนมกราเหรอเดือนมกราเดือนเดือนธันวา กลางป่า อืม โอเคค่ะเดี๋ยววิดีโอยาวไปนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ จะหมดถ้วยแล้วอร่อยมาก